สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลิลลี่กลับมาพร้อมกับการแต่งหน้าย้อนวัยหรือว่าช่วยลดอายุนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราไปเที่ยวปีใหม่หรือว่าไปปาร์ตี้ปีใหม่กันแล้ว ผิวหน้าเราก็จะมีการเสื่อมสภาพไปนะคะ ลุคนี้ลิลลี่เลยไม่เน้นการโบกผลิตภัณฑ์ให้หนา แต่จะเน้นการแต่งหน้าให้ดูใสๆเบาๆ แล้วก็เน้นการฟื้นฟูผิวนะคะ ก็วิธีการแต่งจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ คลิปนี้ลิลลี่จะเลือกใช้ครีมบำรุงผิวเซตของ Viola Wu เพราะสามารถฟื้นฟูผิวได้เร็วค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใช้ Viola Wu Serum ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ เนื้อก็จะเป็นใสๆขาวๆที่เกลี่ยง่ายแบบนี้นะคะ ก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผิวได้รับสารบำรุงอย่างเต็มที่นะคะ
사랑스러워. 사랑해요 사랑해 어눌한 말솜씨 사랑해요 사랑해 짓궂은
ต่อมานะคะ ลิลลี่จะใช้ผลิตภัณฑ์ Viola Wu Sunstop ในการที่จะเป็นครีมกันแดดนะคะ เพราะว่ามีความเกลี่ยง่ายแล้วก็ทำให้หน้าไม่มันเพิ่มนะคะ เดี๋ยวลิลลี่จะรีวิวเซตผลิตภัณฑ์นี้ไว้ท้ายวิดีโอในการที่จะบอกส่วนประกอบต่างๆอย่างละเอียดอีกทีค่ะ ต่อมานะคะ ลิลลี่จะใช้ บี บี Lip Tip เอส พี เอฟ สี่สิบเจ็ด พี เอ บวกบวกบวกกับ Lasting Perfection Concealer จาก Collection ในการที่จะปกปิดพวกรอยใต้ตานะคะ แล้วก็สิ่งที่เจ้าตัวครีมกันแดดเมื่อกี้ปกปิดไม่หมดนะคะ ที่ลิลลี่ไม่ใช้คอนซีลเลอร์เดี่ยวๆ เพราะอยากจะให้เนื้อผลิตภัณฑ์ซึมเข้าไปในผิว
헤어짐이 힘든 늦은 밤 아쉬움 모두 자연스러워.
ใน How to นี้นะคะ ลิลลี่จะข้ามขั้นตอนการลงแป้งมาเขียนคิ้วเลยนะคะ เพราะว่าลิลลี่เป็นคนหน้าแห้งแล้วกลัวว่ามันจะทำให้เป็นแผ่นนะ ถ้าหน้าเรายังไม่พร้อม ก็อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วของ Anastasia นะคะ วิธีการใช้ก็คือเอาไปแตะที่หลังมือก่อน แล้วก็ค่อยๆสะกิดสะกิดที่บริเวณคิ้วให้เป็นทรง ลิลลี่จะใช้วิธีเขียนให้แบบดูหนาหน่อยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่แบบเราจะดูให้แบบอายุน้อยลงใช่ไหมถ้าคิ้วบางและโก่งเกินไปมันจะทำให้เป็นการที่เราดูเป็นผู้ใหญ่ ก็เลยเลือกใช้วิธีในการที่จะเขียนคิ้วให้หนาขึ้น แล้วก็ดูเป็นทรงตรง แล้วก็หักตรงบริเวณปลายนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆเป็นแบบทำเป็นเหมือนดั้งเลย อันนี้เป็นที่ปัดคิ้วของ Kiss Me นะคะ ก็ย้อมสีขนคิ้วให้อ่อนลงนะคะ มันจะได้ดูลุคที่ซอฟต์ลงค่ะ ส่วนขั้นตอนการแต่งตานะคะ ลิลลี่เลือกใช้ Quad Eyeshadow ของ Laneige นะคะ ในการที่จะเป็นตัวสีขาวมุกนะ แล้วก็ทาให้ทั่วเปลือกตาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ทำเป็น dolly eye ด้วยข้างใต้ขนตาล่างนะคะ เราจะไม่ทำอะไรกับขนตาล่างเลยนะ ลุคนี้จะทำให้แบบดูใสๆ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการที่จะเขียนเป็นเส้น liner แบบฟุ้งๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ หลังจากตอนที่เราเขียน liner แบบด้วยอายแชโดว์เสร็จก็ใช้ดินสอสีน้ำตาลของทาร์ตในการที่จะเขียน outline ด้านนอกด้วย แต่อย่าตวัดหางนะ จากนั้นก็ใช้ที่ดัดขนตานะคะ วันนี้ลิลลี่ใช้ของกิฟฟรีนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ดีมากเลยนะ ทำให้ขนตางอน แล้วก็จะดัดขนตาบนให้งอนฟรุ้งฟริ้งไปเลย
샤 샤 샴페인 달콤한 키스 닮은 칵테일 따스한 햇살 같은 그대 모두 사랑스러워. 카페 카페 작은 카페 설레임을 녹인 초
สำหรับ shading ในลุคนี้นะ ลิลลี่จะใช้ Bourjois Bronzing Face Primer นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ดูธรรมชาตินะคะ แล้วก็เกลี่ยด้วยนิ้วมือเน้นบริเวณกรามนะคะ เราจะไม่ทำให้ดูโหนกแก้มสูงนะ ก็จะแค่ลดกรามให้ดูหน้าเรียวอย่างเดียว แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้ฟุ้ง แล้วก็กลืนไปกับผิวนะคะ แล้วก็ใช้บริเวณสันจมูกนะคะ ก็ใช้นิ้วมือของเรานี่แหละเกลี่ยให้กลืนไปกับตรงสันจมูกนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เยอะมากนะ เอาบางๆพอ หลังจากนั้นก็ใช้ปัดแก้มของ Sephora นะคะ ลิลลี่จะเน้นปัดในช่วงที่แบบออกสีชมพูอ่อนๆหน่อย ปัดให้เป็นกลมๆใกล้ๆจมูกเลยนะคะ แล้วก็ปัดให้เฉียงขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ หลังจากนั้นอันนี้ลิลลี่ไม่รู้เป็นยี่ห้ออะไรเหมือนมันแตกแล้วก็ใส่ไว้ในกระปุกมันวิ้งมากสวยมาก ก็ปัดเฉพาะตรงใกล้ๆจมูกให้มันดูวิ้งวิ้งนะคะ แล้วก็ปัดตรงบริเวณจมูกด้วยนะ แล้วก็ตรงหน้าผากด้วย ลิปสติกนะคะ อันนี้เป็นของ ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ สีแดมซัน อันนี้ดีมาก เดี๋ยวลิลลี่จะรีวิวให้ดูอีกทีนะ จะคงจะซื้อหลายๆสีเลยก็ทาบริเวณในปากเป็นสีชมพูเข้มที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีที่อ่อนลงมาหน่อยนะ ก็เป็นสีชมพูออกนูดๆหวานๆนะ ก็ทาบริเวณรอบนอกปากนะคะ การแต่งหน้าให้ดูเด็กเนี่ย เราควรจะใช้ปากที่ดูฉ่ำวาวนะ จะไม่ทำเป็นเนื้อแมตต์นะคะ ก็ใช้เป็นซิสเล่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลุคแบบนี้เลย ก็จะเป็นการลดอายุได้นะคะ
가끔은 멋진
จากที่ลิลลี่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ Viola Blue นะคะ ก็พบว่าพวกรอยฝ้ากระผิวแพ้มันดีขึ้นนะคะ แบบรวดเร็วนะคะ ก็คือมันประกอบไปด้วยเห็ดเปลือกสนสเปนนะคะ ก็คือช่วยทำให้ผิวตึงกระชับ ริ้วรอยก็จะดูตื้นขึ้น และผิวก็จะเรียบเนียนขึ้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี Shark Cartilage นะคะ ในการที่จะทำให้สมานผิวลดการอักเสบ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวผิวก็จะดูเต่งตึงนะคะ เหมือนผิวเด็ก ส่วน Live Plankton นะคะ ก็คือสารสกัดจากแพลงก์ตอนจากทะเลน้ำลึกก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนเปปไทด์สายสั้น เพราะว่ามันจะทำให้ ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากชาออร์แกนิกในการที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็มีสารสกัดจากพืช ห้า ชนิดในการที่จะทำให้ผิวเต่งตึงกระชับดูอ่อนกว่าวัยค่ะ วิธีการใช้เซรั่มนะคะ ก็คือใช้ตอนเช้านะคะ แล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ ลิลลี่ชอบตัวนี้เพราะว่ามันทำให้ลิลลี่รู้สึกว่ามันช่วยยกกระชับ ไม่ทำให้แพ้ แล้วก็ทำให้ผิวดูเต่งตึงขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมี Perfect Booster Cream ก็คือครีมฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ ในใช้ในตอนกลางคืนนะ ก็ช่วยยกกระชับผิวให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็เปล่งปลั่ง แล้วก็ทำให้พวกจุดรอยด่างดำที่เกิดจากพวกแดดอะไรอย่างเงี้ยดูจางลง แล้วก็ดูเนียบเนียน แล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิว เพราะว่ามีสารที่ควบคุมความมันใต้ผิวนะคะ แล้วก็ตัว Sunstop นะ อันนี้ลิลลี่ชอบมากเลย มันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ ในการที่จะทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งนะ แล้วก็ลิลลี่ว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับคนหน้ามันนะ อันนี้ลิลลี่ชอบมากเลย ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอโทษที่บางทีมันมีแสงที่แบบไม่ค่อยดี เพราะว่าตอนที่ลิลลี่ถ่ายอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยอะแล้วแบบพอจะแต่งกว่าจะแต่งเสร็จแล้วแบบอ้าวแสงก็สว่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็จะปรับปรุงคุณภาพคลิปให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็ subscribe channel ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
카페 카페 작은 카페 설레임을 녹인 초.